หนังเปิดเรื่องมาที่นิวยอร์กในปี 1830 ออกัสตัสแลนดอลพระเอกของเรา อดีตตำรวจมือเอกในนิวยอร์กไขคดีปริศนามามากมาย ทั้งยังมีผลงานจับกุมหัวหน้าแก๊งที่น่าสะพรึงกลัว ความสามารถของเขานั้นรอบด้าน ทั้งการถอดรหัส การควบคุมฝูงชน และการสอบปากคำจนร้อยเอกเดสคอกได้เข้ามาเจอแลนดอร์เพื่อขอให้แลนดอร์ไปพบผู้บัญชาการเทรเยอร์ ซึ่งตอนนี้เทรเยอร์นั้นดูแลโรงเรียนนายร้อยอยู่ และโรงเรียนนายร้อยกำลังเกิดคดี เนื่องจากเด็กนักเรียนนายร้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฟลายผูกคอตาย ซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดเมื่อคืน ศพของฟลายถูกเก็บไว้ในห้องพยาบาล แต่และเช้าวันนี้กลับพบว่าร่างของฟลายนั้นถูกผ่ากลางอกและเอาหัวใจออกไปทำให้โรงเรียนนายร้อยตอนนี้รอแรที่จะโดนปิด เนื่องจากผู้มีอำนาจบางคนกำลังจ้องให้โรงเรียนนั้นทำผิดพลาดก่อนจะใช้เหตุผลนั้นทำการปิดโรงเรียนไป การไขคดีในครั้งนี้จึงต้องทำแบบเร่งด่วน พวกเขานึกถึงใครไม่ออกนอกจากแลนดอร์จึงขอร้องให้แลนดอร์เข้ามาช่วยไขคดีในครั้งนี้ จากนั้นแลนดอร์ก็เริ่มที่จะสืบคดีทันที อันดับแรกเขาได้เข้าไปดูศพของฟลายในห้องพยาบาล ร่างของฟลายนั้นถูกผ่ากลางอก เขาจึงได้ถามหมอว่าแบบนี้ใครทำได้บ้าง ซึ่งการผ่าเอาหัวใจออกมานั้นจะเป็นใครก็ได้ ตั้งแต่คนธรรมดาไปจนถึงหมอผู้เชี่ยวชาญแค่รู้วิธีผ่าและเอาหัวใจออกมาต่อมาแลนดอร์ได้ไปที่ที่เกิดเหตุที่ฟรายนั้นได้เสียชีวิตลง พร้อมกับสอบถามนายร้อยคนหนึ่งที่ทำงานเข้ายามอยู่เวลานั้น และเข้ามาพบศพฟลายนายร้อยคนนี้ในขณะที่เขาเข้ายามอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงสัตว์อะไรบางอย่าง ดูเหมือนว่ามันจะติดกับดัก เขาเป็นคนรักสัตว์มากจึงได้เข้ามาช่วยมัน แต่ก่อนที่จะเจอสัตว์ตัวนั้น เขาก็ได้เจอกับศพของฟลายที่กำลังผูกคออยู่ แต่ลักษณะศพนั้นแปลกมากๆ ขาของฟลายนั้นแตะพื้นและลักษณะท่าทางของเขาตอนนั้นก็เหมือนกำลังนั่งเก้าอี้ เมื่อมีบางอย่างแปลกๆแลนดอร์จึงได้กลับไปตรวจสอบศพของฟลายอีกครั้งหนึ่ง และก็พบว่าที่คอของฟลายนั้นรอยรัดมันแปลกมาก นิ้วของเขาก็ยังมีรอยฟกช้ำ แปลว่าเขาพยายามจะดึงเชือกออกจากคอของเขา แถมที่หลังคอของฟลายก็ยังมีรอยช้ำอีก นั่นหมายความว่าคดีในครั้งนี้ฟลายไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่เป็นคดีฆาตกรรม ซึ่งหมอที่ชันสูตรศพก่อนหน้านี้เขากลับมองไม่เห็นรอยแผลนี้ และในมือของฟลายก็ยังกำเศษกระดาษเศษหนึ่งเอาไว้แน่น ซึ่งหมอที่พิสูจน์ศพก็ไม่เห็นอีกแล้ว แลนดอร์จึงได้บอกว่าใครๆก็พลาดกันได้ พร้อมกับเดินออกมาเพื่อจะไปสืบต่อร้อยเอกเดสคอกจึงเดินเข้ามาบอกกับแลนดอร์ว่าตลอดการสืบคดีในครั้งนี้แลนดอร์ต้องเข้ามารายงานเขาทุกวัน และจนกว่าคดีจะจบห้ามแลนดอร์ดื่มสุราเป็นเด็ดขาด เพราะชื่อเสียงเลื่องลือด้านนี้ของแลนดอร์นั้นมากมาย เขาจึงได้เข้ามาเตือนแลนดอร์เอาไว้ก่อน จากนั้นแลนดอร์จึงได้กลับไปตรวจสอบที่ที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้พบรอยเท้าใครบางคน จนได้มีนายร้อยอีกคนหนึ่งที่กำลังเข้ายามอยู่เดินเข้ามาบอกกับแลนดอร์ว่า คนที่แลนดอร์ต้องตามหานั้นเป็นนักกวีทำให้แลนดอร์นั้นงงเป็นอย่างมากว่าเขามาบอกแบบนี้ทำไม จากนั้นแลนดอร์ก็ได้เข้าไปถามนายร้อยอีกคนหนึ่งที่กำลังเข้ายามอยู่ นายร้อยคนนี้ได้ออกเวรก่อนเหตุการณ์ที่ฟลายนั้นจะโดนฆาตกรรม นักเรียนนายร้อยคนนี้บอกว่าเขาโดนร้อยเวรคนหนึ่งบอกให้เขาออกจากหน้าที่ได้ ซึ่งตอนนั้นมันมืดมาก เขามีแค่เทียนแท่งเดียว จึงไม่เห็นหน้าร้อยเวรคนนี้และไม่รู้ชื่อ แต่ที่เขาพอจะมองเห็นนั่นก็คืออินทนูทำให้เขารู้ว่าชายคนนี้คือร้อยเวร แต่สิ่งที่แปลกก็คือนอกจากคำสั่งที่บอกให้เขาออกจากหน้าที่ได้แล้ว ร้อยเวรคนนี้มีอินทนูเพียงแค่ข้างเดียว เมื่อแลนดอร์ได้ข้อมูลแล้วเขาจึงได้กล่าวขอบคุณ และเขาก็ได้แวะไปที่บาร์แห่งหนึ่ง จนได้ไปเจอกับนักเรียนนายร้อยก่อนหน้านี้ที่เคยเดินมาบอกเขาว่าให้ตามหานักกวี นักเรียนนายร้อยคนนี้แนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าเอสกาเอโพ และที่เขารู้เรื่องการตายของฟรานว่าเป็นการฆาตกรรมก็เป็นเพราะว่ามีชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเฮิร์นทูนประกาศเรื่องนี้ไปทั่ว ซึ่งที่เขาบอกกับแลนดอร์ว่าให้ตามหานักกวีก็เป็นเพราะว่าหัวใจนั้นเป็นดั่งสัญลักษณ์มันไม่มีความหมายหรอก แต่ว่าการเอาหัวใจออกมาเป็นเหมือนการสื่อทางสัญลักษณ์ ซึ่งคนที่จะทำสัญลักษณ์แบบนี้นักกวีนั้นเหมาะสมที่สุด เขาจึงคิดว่าเป็นไปได้อย่างมากที่นักกวีจะเป็นคนทำเรื่องแบบนี้ และให้ตามหานักกวีดู ซึ่งตัวของเอโพเองเขาก็เป็นนักกวี เขาจึงคิดแบบนักกวี และบอกว่ามันเป็นไปได้มากที่สุด ซึ่งแลนดอร์นั้นก็ไม่ได้สนใจประเด็นนี้มากและกำลังจะลุกออกไป แต่เอโพก็ได้ดึงเขาไว้และบอกว่าให้ลองสืบประวัตินักเรียนนายร้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าราฟเบลโล หมอนี่เคยเป็น roommate กับฟลายก่อนที่จะทะเลาะกัน ซึ่งสาเหตุการทะเลาะก็ยังไม่แน่ชัด หลังจากนั้นแลนดอร์จึงได้เรียกราฟเบลโลเข้ามาพบ ซึ่งราฟเบลโลก็ได้บอกว่าฟลายนั้นไปคลุกคลีอยู่กับพวกเลวสามพวกหนึ่ง และตัวของเขาเองก็พูดอะไรมากไม่ได้ ต่อมาอีกคนหนึ่งที่ถูกเรียกเข้ามาพบเขาเป็นนักเรียนนายร้อยอีกคน นักเรียนนายร้อยคนนี้มีชื่อว่าสโตดาร์ดเป็นคนสุดท้ายที่ได้พูดกับฟลายก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้น สโตดาร์ดได้บอกว่าครั้งสุดท้ายที่เขาพูดกับฟลาย ฟลายบอกว่าเขาจะไปทำธุระและเขาก็ไม่ได้ถามว่าธุระคืออะไร จนได้มีทหารคนหนึ่งเดินเข้ามารายงานกับร้อยเอกเดสคอกว่า มีวัวและแกะถูกฆ่าแถมถูกควักหัวใจออกไปสถานที่คือข้างๆลำธารเหตุการณ์มันเริ่มบานปลายแล้ว แถมคนร้ายก็ยังจับไม่ได้ ร้อยเอกเดสคอกจึงได้สั่งว่าต่อไปนี้นักเรียนนายร้อยทุกคนที่นี่ จะถูกงดกิจกรรมทุกอย่างทำได้เพียงแค่เรียนและทานอาหารเท่านั้น และหลังจากนั้นแลนดอร์จึงได้เข้ามาหาเอโพที่เขากำลังเข้ายามอยู่พร้อมกับบอกเอโพว่าช่วยถอดรหัสจากกระดาษแผ่นนี้ให้หน่อย ซึ่งก็คือกระดาษที่เขาได้มาจากมือของฟลายแต่เรื่องนี้ให้เก็บเป็นความลับสุดยอดห้ามบอกใครเด็ดขาด ในด้านของเอโพที่เขาชอบเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว เขาจึงยอมที่จะช่วยและกลับไปถอดรหัส ไม่นานเขาก็ได้กลับมาพร้อมกับข่าวดี และเข้ามาบอกกับแลนดอร์ว่า ข้อความในเศษกระดาษแผ่นนี้มีการอำพรางลายมือโดยการเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด และกระดาษแผ่นนี้อาจจะเป็นจดหมาย ซึ่งเป็นสาเหตุที่เรียกตัวฟลายออกไป และที่ฟลายกำเศษกระดาษแผ่นนี้ไว้แน่น คงเป็นเพราะมันสามารถเชื่อมโยงไปถึงผู้ก่อเหตุได้ และจากข้อความจากเศษกระดาษนี้คำที่พอจะอ่านได้มากที่สุดมันเป็นคำว่ามา ซึ่งสันนิษฐานว่าจดหมายนี้อาจจะเป็นจดหมายเชิญหรือจดหมายนัดพบ ซึ่งเมื่อเทียบกับจดหมายทั้งสองประเภทแล้วคำที่จะต่อจากคำว่ามาที่ปรากฏบ่อยที่สุดตามจดหมายทั้งสองฉบับก็คือคำว่าสายนั้นก็คือคำว่ามาสาย และหากเติมคำว่าอย่าเข้าไปด้านหน้ามันก็จะกลายเป็นคำว่าอย่ามาสายตามจดหมายนัดพบ แลนดอร์จึงได้ชมเอโพไป พร้อมกับช่วยกันถอดรหัสคำอื่นๆจนทั้งคู่สรุปโดยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นจดหมายที่เขียนว่าจะรออยู่ที่อ่าวใกล้ๆกับลานโล่งโดยถอดจากอักษรที่อยู่ภายในเศษกระดาษและเอาเป็นคำที่ใกล้เคียงที่สุดส่วนเวลาก็คือตอนประมาณ5 ทุ่มพร้อมกับลงท้ายด้วยว่าอย่ามาสายตามจดหมายที่พวกเขาแกะได้แต่คนที่ฟลายจะนัดเจอเป็นใครกันแน่ถ้าเป็นนักเรียนนายร้อยด้วยกันเองไม่จำเป็นต้องนัดพบในที่แบบนั้นจะนัดพบที่ไหนก็ได้ภายในโรงเรียนแต่ถ้ามันเป็นผู้หญิงก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งพอพูดถึงผู้หญิงก็พอนึกออกได้อยู่คนเดียวผู้หญิงคนนี้มาโรงเรียนหลังจากที่ฟลายนั้นเสียชีวิตและท่าทางของเธอก็ดูแปลกๆซึ่งเอโพเขาก็ดูฉลาดและรู้เยอะออกมากๆจากนั้นแลนดอลเขาจึงได้ตัดสินใจไปที่ลานกว้างตามจดหมายที่พวกเขาสันนิษฐานและก็ได้เจอกับโรงไม้เก่าๆแห่งหนึ่งเมื่อแลนดอลเข้าไปข้างในมันก็ไม่มีอะไรเลยแต่มันกลับมีรอยเทียนดูเหมือนว่ามีใครบางคนจะทำอะไรบางอย่างกับที่นี่ไม่นานนักเอโพก็ได้มาที่นี่เช่นกันเอโพก็ได้สันนิษฐานจากสภาพแวดล้อมที่เขาเจอว่าคนที่เอาหัวใจของฟลายไปต้องเอาหัวใจของฟลายมาที่นี่แน่ๆและประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างทำให้เหลือรอยเทียนอยู่ตรงพื้นพร้อมกับมีรอยเลือดข้างๆกันแถมพื้นที่นี้ก็ถูกขีดเป็นวงกลมและกลางวงกลมก็ยังมีรูปสามเหลี่ยมซึ่งแลนดอร์ก็พอรู้จักอยู่คนหนึ่งที่จะรู้จักพิธีทางศาสนานี้นั่นก็คืออาจารย์ที่มีชื่อว่าชอนเมื่อชอนเห็นวงเวทที่แลนดอร์ออกมาให้ดูเขาก็บอกว่ามันคล้ายๆกับเวทของพวกดราก้อนรูทซึ่งผู้ใช้เวทจะยืนอยู่ตรงกลางและมีผู้คอยช่วยเหลืออีกกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านนอกวงเวทพร้อมกับเอาตำราการล่าแม่มดออกมาให้ดูซึ่งภายในตำราก็ได้เขียนไว้เกี่ยวกับการทำให้มนุษย์เป็นอมตะซึ่งการจะทำพิธีนี้สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหัวใจของผู้ถูกแขวนคอสัตว์โสมมที่คริสไม่ใช้มาทำเป็นอาหารและหัวใจของเด็กทารกที่ยังไม่เคยผ่านพิธีชำระล้างบาปคดีนี้เริ่มจะเกี่ยวกับการทำไสยศาสตร์ซะแล้วแลนดอร์จึงได้ขอร้องให้เอโพลองเข้าไปสืบภายในโรงเรียนนายร้อยว่ามีนักเรียนนายร้อยคนไหนเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมแลนดอร์จึงได้เข้าไปสืบจนได้รู้ว่ามีเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอาเทมัสเขาเป็นลูกชายของหมอดังที่มีชื่อว่ามาคิดซึ่งอาเทมัสและพรรคพวกชอบทำอะไรลับๆล่อๆตอนกลางคืนเมื่อเอโพได้รู้ดังนี้เขาจึงไปหาอาเทมัสและบอกว่าอะไรก็ตามที่อาเทมัสกำลังแอบทำอยู่เขาอยากเข้าร่วมด้วยซึ่งอาเทมัสก็บอกตกลงและได้นัดเอโพให้เข้ามาเจอตอนกลางคืนตามสถานที่ที่เขานัดไว้แต่สิ่งที่อาเทมัสและพวกทำมันไม่ใช่พิธีทางศาสนาพวกเขาก็แค่จับกลุ่มกินเหล้าและเล่นการพนันเท่านั้นซึ่งภายในวงเหล้าอาเทมัสเขาก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องราวของฟลายที่ฟลายนั้นแอบชอบน้องสาวของเขาที่มีชื่อว่าลีอาคนในกลุ่มนี้จึงได้คิดว่าที่ฟลายฆ่าตัวตายคงเป็นเพราะว่าลีอาไม่รับรักฟลายฟลายจึงได้คิดสั้นและผูกคอตายในที่สุดและในวันต่อมางานศพของฟลายก็ได้ถูกจัดขึ้นและพอพิธีงานศพจบลงแม่ของฟลายก็ได้เดินเข้ามาหาแลนดอร์พร้อมกับมอบสมุดพกของลูกชายของตัวเองให้กับเขาซึ่งสมุดพกเล่มนี้เบอร์เรนเจอร์ซึ่งเป็นเพื่อนของฟลายเป็นคนหาพบภายในห้องของฟลายเบอร์เรนเจอร์จึงได้นำสมุดนี้มามอบให้กับเธอพร้อมกับบอกว่าถ้าเผาทิ้งได้ก็ให้เผาทิ้งไปซะเธอที่สงสัยจึงได้ลองเปิดอ่านดูด้านในแต่มันเป็นภาษาที่เธอนั้นไม่เข้าใจ และเธอก็ได้รู้ว่าแลนดอร์นั้นกำลังสืบเรื่องคดีลูกชายของเธอให้กับทางโรงเรียน จึงอยากจะมอบสมุดพกเล่มนี้ไว้ให้กับแลนดอร์เพื่อเป็นประโยชน์ ส่วนฝั่งเอโพเขาก็ได้มาร่วมงานเช่นกัน แต่พอจบงานเขาก็ถูกชวนไปงานเลี้ยงบ้านดรมาคิด เพราะเอโพก็คือเพื่อนของอาร์เทมัสลูกชายของเขา เอโพก็ตอบตกลงคำเชิญ และเขาก็ได้เข้ามาร่วมงาน ซึ่งภายในงานเอโพก็ได้เจอกับลีอา คนที่ฟลายนั้นแอบชอบ และเป็นน้องสาวของอาร์ทิมัส เอโพได้รู้ว่าเธอนั้นก็เป็นนักกวีเช่นเดียวกันกับเขา ทั้งสองคนจึงได้นัดพบกันที่สุสานแห่งหนึ่ง ซึ่งลีอาก็ตอบตกลงคำเชิญ และเธอก็บอกว่าจะไปแน่นอน และทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยกันที่สุสานจริง ๆ โดยความที่ทั้งคู่นั้นเป็นนักกวีเหมือนกัน ทั้งคู่ก็คุยกันอย่างถูกคอ แต่แล้วอยู่ๆลีอาเธอกลับมีอาการอะไรบางอย่างและลงไปนอนชัก โชคดีที่ไม่นานเธอก็กลับมาเป็นปกติ และเธอก็ได้บอกกับเอโพว่าอาการแบบนี้มันเป็นอาการปกติของเธอ ก่อนที่เอโพจะเดินมาส่งเธอที่บ้าน และจากนั้นเอโพเขาก็เดินกลับไปที่โรงเรียน ซึ่งตอนนี้มันก็มืดแล้ว แต่แล้วอยู่ๆกลับมีชายคนหนึ่งพุ่งตรงเข้ามาเพื่อทำร้ายเขา ชายคนนี้ก็คือเบอร์เรนเจอร์ คนที่มอบสมุดพกให้กับแม่ของฟลาย เขาเข้ามาหาเอโพพร้อมกับบอกให้เอโพเลิกยุ่งกับลีอาเพราะเขานั้นหึง และทำท่าทางจะฆ่าเอโพให้ได้ โชคดีที่แลนดอร์เข้ามาเห็นเหตุการณ์และเข้ามาช่วยเอโพได้ทัน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เวลาก็ได้ผ่านไปจนถึงช่วงเช้า ในขณะที่แลนดอร์กำลังนอนพักอยู่นั้น ร้อยเอกเดสคอกก็ได้เข้ามาหาแลนดอร์ด้วยตัวเองพร้อมกับบอกว่านักเรียนนายร้อยที่มีชื่อว่าเบอร์เรนเจอร์นั้นหายไป ทุกคนนั้นรีบออกตามหาเบอร์เรนเจอร์ทันที และได้ไปเจอเบอร์เรนเจอร์ในป่า ซึ่งสภาพของเขาก็คือกำลังโดนแขวนคออยู่ มีหนำซ้ำหัวใจของเขาก็ยังโดนควักออกไปเรียบร้อยแล้ว พวกเขาได้นำศพเบอร์เรนเจอร์เข้ามาชันสูตร และก็พบว่าแผลการผ่ากลางอกของเบอร์เรนเจอร์ไม่สวยและละเอียดเท่าของฟลายแปลว่าอาจจะเป็นคนละคนกัน ซึ่งเมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นักเรียนนายร้อยได้เสียชีวิตไปอีกคนหนึ่ง ผู้บัญชาการเทรเยอร์เขาจึงได้หัวเสียเป็นอย่างมาก และได้พูดกับแลนดอร์ว่านี่ก็ผ่านไปแล้ว1เดือนแลนดอร์ยังไม่เห็นทำอะไรได้เลย แถมเบอร์เรนเจอร์ก็ยังมาเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขาสงสัยเอโพเนื่องจากผู้บัญชาการเทรเยอร์เขาได้รู้มาว่าวันก่อนเอโพเพิ่งไปมีเรื่องกับเบอร์เรนเจอร์ แถมเอโพยังได้พูดประกาศต่อหน้าทุกคนว่าถ้ามีเรื่องกับเบอร์เรนเจอร์อีกคราวหน้าเขาจะฆ่าเบอร์เรนเจอร์ซะ แลนดอร์ก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะคนอย่างเอโพน่ะสู้ใครไม่ได้หรอก แถมถ้าจะบอกว่าเอโพเป็นคนฆ่าฟลายอีกคนหนึ่งเอโพและฟลายไม่รู้จักกันด้วยซ้ำร้อยเอกเดสคอกจึงได้พูดขึ้นมาว่าพวกเขาทั้งสองคนเคยมีเรื่องกันในช่วงหน้าร้อน ซึ่งแลนดอร์ก็ได้ตกใจที่เขานั้นเพิ่งรู้เพราะเอโพไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเขาเลยแลนดอร์จึงได้ไปหาเอโพและได้เข้าไปถามเอโพว่าทำไมไม่เคยบอกเลยว่ารู้จักกับฟลายเอโพจึงได้พูดขึ้นมาว่าถ้าสงสัยเขาเพียงเพราะเขาไปมีเรื่องกับฟลายแล้วก็ป่านนี้เขาคงฆ่าไปหมดโรงเรียนนายร้อยแล้ว เพราะนักเรียนนายร้อยที่นี่กว่า 90% ก็คือศัตรูของเขา เขาถูกแกล้งตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาภายในโรงเรียน และเขาก็ทะเลาะกับแทบทุกคน แลนดอร์จึงได้บอกว่าถ้าคราวหน้าโกหกอะไรเขาอีกแล้วก็ เขาจะไม่ขัดขวางเรื่องที่ผู้บัญชาการเทรเยอร์คิดจะจับนายแน่ แต่หลังจากนั้นทั้งสองคนกลับโดนดร.มาคิดเชิญไปที่บ้านเพื่อไว้อาลัยให้กับการตายของเบอร์เรนเจอร์ ทั้งแลนดอลและเอโพก็ต่างตอบรับคำเชิญและได้มานั่งทานข้าวกันที่บ้านของดร.มาคิดซึ่งครอบครัวนี้ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเป็นอย่างมากในตัวของอาร์เทมัสเองเขาก็ปากร้ายลีอาก็มีอาการป่วยหนักแม่ของพวกเขาเองก็เป็นคนปากร้ายเช่นกันซึ่งเมื่อกินข้าวเสร็จแลนดาวจึงได้เดินขึ้นไปยังชั้น2ของบ้านและเขาก็ได้พบว่าในตู้เสื้อผ้าของอาร์ทิมัสมีเสื้อของร้อยเวรที่อินทนูหายไปข้างหนึ่งเขาจึงได้เอาเสื้อตัวนี้มาให้กับคนทุกคนที่อยู่ในบ้านนี้ดูซึ่งดร.มาคิดก็ถามว่านี่มันเรื่องอะไรกันแลนดอจึงบอกว่าก็ลองไปถามอาร์ทิมัสลูกชายของคุณดูสิก่อนที่ร้อยเอกเดสคอกจะเดินเข้ามาภายในบ้านนี้เพื่อแจ้งให้แลนดอทราบว่านักเรียนนายร้อยที่มีชื่อว่าสโตดาร์ที่พวกเขาสอบสวนก่อนหน้านี้หายตัวไปอย่างเป็นปริศนาแม้แต่ภายในห้องของสโตดาร์ข้าวของของเขาก็ไม่อยู่แล้วแถมสโตดาร์ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทของเบอร์เรนเจอร์และเคยเป็นเพื่อนของฟลายอีกด้วยเขาได้เก็บข้าวของหนีไปเพราะเขาเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นรายต่อไปเกิดกลัวขึ้นมาและรีบหนีซึ่งตอนนี้ผู้บัญชาการเทรเยอร์เขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้แถมตอนนี้เรายังได้เจอเสื้อตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในบ้านของอาร์ทิมัสนั่นก็แปลว่าอาร์ทิมัสนั่นแหละก็คือคนร้ายแต่แลนดอร์ก็พยายามบอกว่าเรายัง confirm ไม่ได้เพราะเขายังไม่มีหลักฐานใดๆและเขาต้องไปสืบเรื่องจากอีกที่หนึ่งก่อนเป็นที่สุดท้ายซึ่งผู้บัญชาการเขาก็บอกว่าเขารอไม่ได้อีกต่อไปแล้วเขาต้องรายงานเรื่องนี้ต่อท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อเทรเยอร์เดินไปแล้วแลนดอร์จึงได้เข้าไปหาชอนอีกครั้งหนึ่งและถามว่าหนังสือการล่าแม่มดนั้นใครเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ซึ่งชอนก็บอกว่าเป็นคนที่มีชื่อว่าอองลีและเขาก็เป็นนักบวชแต่วาระสุดท้ายของอองลีนั้นจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เพราะเขาถูกเผาทั้งเป็นชอจึงได้เปิดภาพอองลีให้กับแลนดอลดูซึ่งเมื่อแลนดอลเห็นเขาก็ได้รีบกลับไปที่บ้านของดร.มาคิดทันทีซึ่งที่บ้านของดร.มาคิดตอนนี้เอโพก็กำลังนั่งจีบลีอาด้วยบทกวีอยู่ไม่นานแลนดอลก็ได้มาถึงบ้านแลนดอลได้เดินเข้ามาคุยกับดร.มาควิดพร้อมกับบอกว่าเขาเข้าใจมาโดยตลอดว่าเรื่องทั้งหมดนี้คนเป็นนั้นเป็นคนบัญชาการแต่เขาไม่คิดเลยว่าเป็นคนตายที่เป็นคนบัญชาการนั่นก็คือบาทหลวงลีอองเขาเคยเป็นมือหนึ่งในการล่าแม่มดจนเขานั้นโดนล่าซะเองลูกสาวของคุณลีอาก่อนหน้านี้เธอนั้นมีอาการป่วยจนเธอนั้นดีขึ้นและได้ติดต่อกับใครบางคนพร้อมกับเข้าไปหยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่วางอยู่บนชั้นซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ลีอองนั้นเขียนเอาไว้อีกเล่มหนึ่งและมันอยู่ภายในบ้านของดร.มาควิดดร.หมอมาควิดจึงได้พูดว่าเขาไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้เลยพร้อมกับยอมเล่าความจริงทุกอย่างออกมาว่าลูกสาวของเขานั้นช่วงหลังๆอาการลมชักของเธอเริ่มกำเริบหนักขึ้นเรื่อยๆและเขาที่เป็นหมอกลับไม่สามารถช่วยอะไรลูกสาวได้เลยจนวันหนึ่งลูกสาวของเขาลีอาได้เข้ามาบอกเขาว่าได้เจอกับชายคนหนึ่งนั่นก็คือลีอองตอนนั้นลีอาได้อ่านหนังสือที่บาทหลวงลีอองเป็นคนเขียนเธอจึงได้เริ่มออกหาวัตถุดิบที่เธอนั้นต้องการซึ่งเธอก็ได้ไปพบกับฟลายที่แขวนคออยู่ก่อนหน้านี้แล้วโดยเรื่องทุกอย่างนี้อาทิมัสเขาก็ได้รู้เห็นเป็นใจกับน้องสาวของเขาด้วยทั้งสองคนได้เข้ามายืนยันต่อหน้าหมอมาคิดว่าทั้งสองยืนยันว่าฟลายแขวนคอก่อนที่พวกเขานั้นจะไปเจอซึ่งเมื่อพวกเขาไปเจอจึงได้ไปผ่าเอาหัวใจของฟลายออกมา หมอจึงเชื่อในเรื่องของลูกสาวและลูกชายที่เล่ามา เขาจึงได้ปิดเงียบมาโดยตลอด เพราะต่อให้เขาจะเป็นหมอที่เก่งแค่ไหนก็ตาม ศาสตร์ที่เขานั้นเรียนมาไม่สามารถช่วยลูกสาวของเขาได้เลย แต่ตอนนี้ลูกสาวของเขากลับดีขึ้น เพราะหันไปพึ่งศาสตร์ของบาทหลวงลีออง และในตอนนี้เอโพก็กำลังโดนทั้งสองคนจับตัวเอาไว้อยู่เพื่อประกอบพิธีกรรมต่อไป แต่ตอนนี้ทั้ง3คนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ ทั้ง3คนเดินออกไปจากบ้านนี้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าไปไหน แลนดอร์เมื่อได้ยินดังนั้น เขาจึงรีบลุกขึ้นและวิ่งออกไปทันที จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่อาทิมัส ลีอา และเอโพ ตอนนี้เอโพนั้นโดนจับตัวเอาไว้อยู่ พร้อมกับมีอีกคนหนึ่งที่สมรู้ร่วมคิดนั่นก็คือแม่ของพวกเขา ทั้ง3กำลังจะทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง และเขียนเลือดไว้ที่ตัวของเอโพ แต่ในตอนที่พิธีกรรมกำลังจะเริ่มขึ้น แลนดอร์เขาก็ได้เข้ามาพอดี และเมื่อเข้ามาแล้วพวกเขาก็ได้พูดคุยกันจนได้เข้าใจว่าเรื่องทุกอย่างนั้นมันเกิดที่พวกเขานี่แหละ เริ่มจากเบเรนเจอร์ที่รู้ว่าลีอากำลังป่วยหนัก และเขาก็ยอมทุกอย่างที่จะช่วยลีอาจึงได้ไปฆ่าฟลาย ซึ่งจดหมายในการล่อฟลายออกมาก็ถูกเขียนโดยลีอา และเมื่อฟลายตายแล้วพวกเขาก็ได้ไปผ่าเอาหัวใจของฟลายออกมาเพื่อประกอบพิธีกรรม ส่วนเบเรนเจอร์ที่เขานั้นตายไปก็เป็นเพราะว่าอาทิมัสนั้นเป็นคนฆ่าด้วยตัวเอง เมื่อแลนดอร์รู้เรื่องทุกอย่างแล้วเขาจึงพยายามจะเข้าไปขัดขวางพิธีกรรม แต่พวกเขาก็ได้จุดไฟพร้อมกับท่องคาถาและทำพิธีกรรม อาทิมัสได้เข้ามาขัดขวางแลนดอร์เอาไว้ ซึ่งลีอาและแม่ของเธอก็ได้สวดภาวนาเพื่อทำพิธีต่อไป แต่ตอนนี้ไฟมันกลับลามแรงขึ้นเรื่อยๆ จนคานของไม้ที่โดนไฟเผามันได้ล้มมาและทับไปที่ลีอาอย่างจัง อาทิมัสเมื่อเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งเข้าไปกอดน้องสาวของตัวเองเอาไว้ ส่วนแลนดอร์ที่ไม่โดนขัดขวางเอาไว้แล้ว จึงรีบไปลากเอโพออกมา แต่สภาพของเขาก็ร่อแร่มากๆ เพราะโดนกรีดเลือดออกไปเยอะเพื่อมาทำพิธีกรรม ส่วนแม่ของลีอาและอาทิมัสเธอก็พยายามจะเข้าไปหาลูกๆของเธอ แลนดอร์ที่เห็นว่าตรงนั้นอันตรายแล้วไม้กำลังจะหล่นลงมาทับทั้งสองคนจึงได้ดึงตัวเธอเอาไว้ ซึ่งเสี้ยววิต่อมาบ้านหลังนี้มันก็ได้พังเข้ามาทับทั้งสองคนจนเสียชีวิต คนที่รอดจากเหตุการณ์นี้ก็เลยมีเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น เอโพนั้นถูกหามส่งโรงพยาบาลและถูกรักษาตัวอย่างดี ส่วนด้านครอบครัวของหมอมาควิดโชคดีที่หมอนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่เขาก็ยังแสดงความรับผิดชอบโดยการยื่นใบลาออก แต่ภรรยาของเขาที่สมรู้ร่วมคิดแบบเต็มๆก็โดนจับกุมตัว เมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงแล้ว ผู้บัญชาการเทรเยอร์ก็ได้เข้ามากล่าวขอบคุณแลนดอร์ที่ช่วยไขคดีนี้ให้กับเขา จนสามารถช่วยโรงเรียนนี้ไม่ให้ถูกปิดได้พร้อมกับปลดปล่อยแลนดอร์จากหน้าที่นี้และภารกิจของเขาก็เสร็จสิ้น เมื่อจบเรื่องทุกอย่างแล้วแลนดอร์ก็ได้เดินทางกลับมาพักที่บ้านของเขา แต่แล้วไม่นานเอโพที่เขาหายดีแล้วก็ได้เดินทางเข้ามาหาแลนดอร์และบอกว่าลูกสาวของแลนดอร์ที่หายตัวไปเขารู้ว่าเธอนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ซึ่งแลนดอร์ก็ได้ถามเอโพว่ามันเกี่ยวยังไงงั้นหรอ ทั้งสองคนจึงได้เข้าไปภายในบ้านของแลนดอร์และเอโพจึงเริ่มพูดว่าเศษกระดาษที่แลนดอร์เคยให้เอโพช่วยไขปริศนา กับจดหมายที่แลนดอลเขียนมาถึงตัวเอโพเองลายมือมันเหมือนกัน เขาจึงได้ลองคิดว่าแล้วทำไมมันถึงเหมือนกัน จนได้นึกออกอยู่เรื่องเดียว ว่าคนที่ล่อฟลายออกไปนั่นก็คือแลนดอลนั่นเอง และคนที่ฆ่าฟลายนั่นก็คือแลนดอลแต่แลนดอลคุณน่ะมีแรงจูงใจอะไรกันล่ะที่จะไปฆ่าฟลายจึงได้ลองไปสืบดูและก็พบว่าลูกสาวของแลนดอลที่หายตัวไปนั้น เธอโดนชาย 3 คนข่มขืนนั่นก็คือฟลายเบเรนเจอร์และสโตดาร์โชคดีที่ทั้ง 3 คนไม่ได้ฆ่าลูกสาวของแลนดอลและแลนดอลก็ได้ไปเจอกับลูกสาวของเขา เขารู้ได้ทันทีว่าลูกสาวโดนข่มขืน หลังจากนั้นจิตใจของลูกสาวแลนดอลก็เกิดผิดปกติ เธอนั้นสวดมนต์ภาวนาต่อพระเจ้าเรื่อยมา จนวันหนึ่งเธอได้หนีออกจากบ้านและคิดจะฆ่าตัวตาย แลนดอลนั้นมาห้ามเธอไม่ทันและเธอก็ได้เสียชีวิตลงไป ส่วนลีอาและอาทิมัสพวกเขาแค่ต้องการหัวใจของใครสักคนที่โดนแขวนคอ และดันไปเจอกับศพของฟลายพอดี ที่ถูกแลนดอลฆ่าตายก่อนหน้านี้สองพี่น้องจึงเลือกที่จะควักหัวใจของฟลายออกมาทำให้คดีนี้มันยากเกินไปที่ทางโรงเรียนนั้นจะรู้ตัวคนร้าย และได้เชิญแลนดอลเข้ามาสืบคดี เป็นเหมือนดั่งพระเจ้าที่มอบหนทางให้เขาได้แก้แค้นรายต่อไป คดีฆาตกรรมที่เขานั้นเป็นคนก่อ พร้อมกับมีสองพี่น้องมาสานต่อทำให้คดีของเขานั้นดำเนินต่อไป และเขาก็สามารถฆ่าเบเรนเจอร์ได้อีกคนหนึ่งพร้อมกับต้องควักหัวใจของเบเรนเจอร์ออกมา เพื่อให้ดูเหมือนว่าเป็นลัทธิซาตานเป็นคนทำรวมถึงสัตว์สองชนิดที่ถูกควักหัวใจที่ข้างลำธารด้วย ทั้งหมดเป็นฝีมือของเขาเอง และเหตุผลที่เขานั้นรู้ว่าคนที่ข่มขืนลูกสาวของเขาก็คือฟลายเป็นเพราะว่าลูกสาวของเขาได้ดึงสร้อยของฟลายออกมาด้วย ตอนแรกเขาก็รู้เพียงแค่คนเดียวก็คือฟลายจนกระทั่งแม่ของฟลายได้นำสมุดโน้ตของฟลายเอามาให้กับเขา เมื่อเขาอ่านสมุดโน้ตแล้วเขาก็ได้รู้ว่าคนที่เป็นคนร่วมมืออีกคนหนึ่งนั้นก็คือเบเรนเจอร์ เขาจึงได้เข้าไปจับตัวเบเรนเจอร์มาพร้อมกับสอบสวนเบเรนเจอร์และรู้ว่าอีกคนหนึ่งนั่นก็คือสโตดาร์และก็เป็นคนเดียวที่สามารถหนีรอดไปได้คือสโตดาร์เขาไม่มีแรงพอที่จะไปตามล่าชายคนนั้น แต่เรื่องที่เขาเป็นฆาตกร ถ้าเอโพอยากไปบอกใครก็ไปบอกได้ตามสบายเลย เขาไม่โทษเอโพหรอก เขาไม่เสียใจที่ทำลงไป แต่สิ่งที่เขาเสียดายตอนนี้มากที่สุดก็คือ ถ้าลูกสาวของเขาได้เจอกับเอโพก็คงจะดี ป่านนี้พวกเราคงได้เป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งหลังจากนั้นเอโพเขาก็ได้เดินทางกลับไป แลนดอลก็ได้เดินทางไปที่หน้าผาที่ลูกสาวของเขานั้นฆ่าตัวตาย ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Pale Blue Eye ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6.6 คะแนน และในด้านของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 63%คนดูให้ไปที่ 69%ครับ และสุดท้ายนี้หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ